สวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาแปลกนิดนึงนะฮะ ก็ แปลกจริงๆนะ เห็นกล้องผมอยู่นี่นะฮะ ก็พอดีมีเพื่อนทางบ้านถามว่า เอ๊ะ แล้วผมใช้กล้องอัดวิดีโอ เกมมือถือยังไงนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ใช้ BlueStacks แล้ว เพราะว่าคอมผมพังนะ ผมก็เลยอ่ะสาธิตให้ดูนี่ ผมก็แค่ตั้งกล้องอย่างนี้ฮะ เออ เข้าใจ <laughs> แค่นี้เองนะฮะ โอเค อ่ะ ก็เห็นผมก้มๆเงยๆไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าผมต้องดูจอไปด้วยว่าอ่ามันดับหรือเปล่า ถ้ามันดับก็เรียบร้อยเลยนะฮะ โอเค ก็ลำบากนิดนึงฮะ ช่วงนี้ พี ซี เน่าไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ ก็เกมนี้นะฮะ ไม่อารัมภบทแล้ว มาดูเกม Star Wars นะฮะ Galactic Defense นะฮะ ก็เป็นเกมที่เพิ่งมาได้ไม่นานนักนะครับ จากชื่อเกมก็น่าจะรู้แล้วก็เป็นแนวแบบ Defense นะฮะ Tower Defense ใครเคยเล่นเกมดังมากมายนะ เกี่ยวกับพวก Tower Defense ก็สำหรับเกมเนี่ยสังเกตนะครับ เราสามารถเลือก side นะฮะ ว่าจะเป็นพวก เจไดหรือว่าเป็นพวก Sith Lord ได้ตลอดเวลานะครับ สังเกตผมเล่นเจไดเนี่ยไป หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองพาไปเล่นดูนะ อ่า โอเค เข้าไปเล่นก่อน ก็ไม่ต้องกลัวครับ มันไม่ยากจนเกินไป ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษออกก็จะไหลลื่นปื้ดเลยนะครับ ก่อนตอนเล่นครั้งแรกก็จะมีการสอนด้วย เกมนี้จะค่อนข้างแตกต่างกับเกมอื่นที่เป็น Tower Defense นิดนึงฮะ โอเค มาดูกันนะ ทีละอันเลย อันนี้ผมได้รางวัลมา ผมรับก่อน อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเรา อันนี้ก็เป็น achievement ที่เราได้ นี่ก็เพื่อน นี่ก็คือ option นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก เข้ามาดูเองได้เนาะ อ่า แล้วก็ดู อ่า แชมเปี้ยนนะ แชมเปี้ยนอันนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนนิดนึงอ่ะ แชมเปี้ยนก็คือ อ่า ฮีโร่ของฝั่งเราครับ ก็เนี่ยครับ ผมใช้ลุคสกายวอล์กเกอร์เลเวลหกแล้วนะครับ แล้วก็จะมี Jedi Training Remote ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถ Equip Relics ได้นะครับ Relic ก็จะคล้ายๆกับ อ่า พวก rune อ่ะ อย่างเงี้ยนะ ก็จะติดตั้งได้ ก็จะมีเลเวลบอกครับว่าเลเวลสิบห้าจะติดตั้งได้นะฮะ อะไรพวกนี้นะครับ สังเกตนะ มีเต็มเลย นี่โยดานะ แล้วก็ใครไม่รู้อีกนะฮะ ก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วตัวละครอื่นได้มาได้ไง นี่ครับ recruitment อ่า recruitment pot นะฮะ นี่ครับ ต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะ หรือ สามหมื่น นะฮะ นี่ เท่านั้นเองนะฮะ หรือจะมี special offer ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า นี่ครับ จะเป็นแบบใช้ ห้าสิบ อ่า เพชร อันนี้คือเงิน cash นั่นเอง เงิน cash ก็ได้มาจาก อ่า ทำภารกิจนั่นแหละครับ ก็ได้มา หรือจะเติมเงินก็ได้ฮะ แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะ นี่ก็สามารถดูแชมเปี้ยนได้ว่ามีใครบ้าง tower ของเราก็ดูได้นะครับ อ่า ดูได้หมดเลย สังเกต tower เราจะมีเลเวลด้วยนะครับ เกมนี้ tower แปลกมากครับ level up อ่า ถ้าเราพา tower เนี่ยไปลุย dungeon ด้วย level tower จะ up ซึ่งแปลกกว่าเกมอื่น เกมอื่นนี่คือแบบ up เป็น skill มั่ง ใช้เงินมั่ง ใช้นู่นใช้นี่มั่ง แล้วก็เวลาสู้อยู่สามารถอัปเกรดได้ด้วยใช่ไหม แต่ Star Wars ไม่ได้นะครับ ว่าเราได้แค่วางแล้วก็ขายเท่านั้นเอง ทำอย่างอื่นไม่ได้เลยครับ โอเคนะ Relic Relic อันนี้ก็อ่าคร่าวๆไปแล้วเนาะ เป็นแบบที่ที่อะไรอะ เป็นคล้ายๆกับผลึกที่คอยติดให้กับตัวละครนะครับ จริงๆมันมีผลึกอีกประเภทหนึ่งติดให้กับเอ่ออะไรนะ Tower ได้ด้วย โอเค แล้วก็ Enemy นี่ก็คือจะบอกว่าเราเคยเจอ Enemy อะไรบ้างนะครับ ก็ไม่มีประเด็นอะไรมาก อ่ะ ส่วนด้านบนก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็น Energy นะ นี่เงินของเรา นี่เพชรของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น Office Office อะไรนะ Limited Offer ก็คือเป็นโปรโมชั่นของเกมนั่นเอง รอให้เราเติมเงินนะ โอเคนะ ก็ต้องไปลุยทีละด่านครับ อ่ะโอเค กดเข้าไปเลย อันนี้ก็จะบอกว่าให้เราไปลุยที่ทัชวีนนะ go to planet นะลุย เดี๋ยวจะพาไปให้ดูสักด่านสองด่าน สังเกตนะครับ แต่ละด่านก็จะมีด่านเยอะ แล้วก็จะบอกว่าเกมนี้มีความยาก ห้า ระดับ <laughs> กดเข้าไปทีละด่านนะครับ มันจะมีทั้งหมดความยาก ห้า ระดับ สังเกตผมผ่านแบบ novice ไปแล้วนะ แล้วก็ผ่านแบบ easy ไปแล้ว แล้วก็ผ่านแบบ normal แต่ normal ผมได้แค่ สอง ดาวเอง พอเริ่มสู้ไม่ไหว นะครับ อ่า โอเคนะ เดี๋ยวผมไปเล่นด่านอื่นแล้ว เพราะด่านนี้ผมไม่ไหวแล้ว ต้องตัวละครกับ ต้องลุคของผมอะกับไอ อะไรนะ tower ของผมต้องเลเวลสูงกว่านี้ถึงจะลุย normal ได้ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นด่านสองให้ดูเลยนะฮะ นี่ อันนี้ก็มีบอกนะครับว่าเพื่อนเรา rank เท่าไหร่อะไรยังไง ดู global ได้ว่าแต้มสูงสุดเท่าไหร่นะครับ แต้มพวกนี้มันจะรวมกันทุกระดับนะ เพราะนั้นก็เกิดใครเล่น ห้า ด่านนะครับ มันถึงจะได้คะแนนเยอะนะ โอเค ลุยเลยนะ เอา novice ก่อน continue ตรงนี้ก็มีบอกครับว่าเราจะเอาใครไปด้วยนะ กดเข้าไปดู stat ได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่านะเลเวลสิบสองเออโทษที ถ้าเคลียร์ด่าน สิบสอง นะครับ เคลียร์ด่าน สิบ นะฮะ ที่ด่านที่ที่อ่าโทษทีอันนี้เคลียร์ด่าน สิบสอง ที่ดาวทัตทูอีนนะจะได้เอาตัวละครไป สอง ตัว อันนี้ถ้าเคลียร์ด่าน สิบ ที่ดาวฮอตนะฮะ ดาวฮอตก็คือดาว ถ้าใครจำได้ก็คือดาวที่เป็นหิมะนะครับ โอเค ก็ continue ไปเลยนะ ไม่ค่อยไม่ต้องดู look แล้วเพราะเราเข้ามาดูแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนเกมทั่วไปจะมีแบบ buff นะฮะ buff ข้างบนก็คือจะเสียเงินแค่นะครับ แต่ว่าถ้ามาเล่นครั้งแรกมันจะแจก นี่ก็จะมีบอกครับว่าอันนี้ก็จะเป็น skill ที่แบบโจมตีจากอวกาศทำให้ศัตรูตายหมดนะฮะ อ่า แล้วพวกนี้ผมยังไม่เคยลอง <laughs> แต่ได้ดูก็น่าจะเห็นแล้วว่าเป็นเติมเลือดบ้าง energy บ้างอะไรแบบนี้นะ ข้างล่างนี่ใช้เงินธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะบอกว่ามีโอกาสได้เงินมากขึ้นนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็บอกว่ามีโอกาสได้โบนัส เอ็กซ์ พี มากขึ้น ถ้าคิดว่าเงินเหลือเยอะนะฮะ ไม่ได้เอาไปทำอะไรก็ใช้ buff อันนี้ไปได้นะ ผมใช้เลยแล้วกัน start mission นี่ โอเค มาดูการลุยของจริงกันแล้วนะฮะ อ่าว่าจะเป็นยังไง คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าระบบมันอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าผมเพิ่งเล่นไปได้ไม่นานนะอ่ะอันนี้มันอะไรเนี่ย level tower สอง unlock นะครับ ก็ อ่า โอเค ก็คือพอเราเล่นด่านสองเนี่ย ไอ้ tower ของเราสามารถอัปเกรดได้แล้ว ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าอัปเกรดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเพิ่งอัปเกรดได้ตอนเนี้ยแหมขายขี้หน้าจริง <laughs> โอเค อ่ะ ลุย อันนี้ก็เอ่อ เอ่อ planet synergy อ๋อ อันนี้เขาจะบอกว่าถ้า planet synergy ก็ตามตามชื่อและ synergy หมายถึงความการเข้ากันได้นะครับ ก็จะมีแบบว่าอ่าฮีโร่ของเรานะฮะ อยู่บนดาวไหนเราจะได้ stat โบนัสเพิ่มอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ลุกของเราอยู่ที่นี่นะ ก็ได้วิ่งมาตรงนี้แล้วกัน ป้อมก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ฝ่ายนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นยิงอะยิงแรงนะครับ นัดเดียว อันนี้จะส่งทหารออกมาสามตัว อันนี้เหมาะกับการเอาไว้ถ่วงเวลานะครับ ไว้ถ่วงเวลา อันนี้คือเป็นปืนใหญ่ครับ ยิงโดนหมู่แต่ยิงช้านะครับ อันนี้นะครับผมไม่ค่อยเห็นว่ามัน work เท่าไหร่ อันนี้มันเหมือนกับมันยิง damage over time อ่ะ ยิงแล้วจะติดแบบ debuff อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะนั้นผมก็เอาเอาอะไรดี ผมเอามาถ่วงเวลาคนหนึ่ง แล้วก็เอา ระเบิดมายิงนะฮะเดี๋ยวลุกมาอยู่แถวนี้ ถ้าถ้าเป็นอันนี้เราสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ทหารไปยืนแถวไหน อ่าแล้วก็อะไรอีกดี อันนี้ เอ่อ ทหารมันก็ถ่วงเวลาได้เนี่ยต้องเดี๋ยวผมมาเล่นแถวนี้ดีกว่า แล้วก็เอาป้อมอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตังค์ไม่พอครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็กดให้เริ่มได้เลยครับ นี่กดสองทีชกมันจะมาครับ แล้วอันนี้ skill นะฮะกดสองทีก็จะเป็นการใช้นะครับ ของแต่ละตัวก็จะ buff ไม่เหมือนกันนะ ของลุกนี่ใช้สองทีก็จะมีเนี่ยฮะมีลูกบอลมาช่วยยิงทำให้ศัตรูติด slow นะครับ ถ้าเป็นดาร์ธเวเดอร์คือถ้าเราเล่นฝ่าย Dark Lord อะเราจะได้ดาร์ธเวเดอร์มาครับ ซึ่งจะเป็นโจมตีหมู่นะครับ ก็แรงคนละมันก็ดีคนละแบบ ของลุกเอาไว้ถ่วงเวลา แต่ของดาร์ธเวเดอร์นี่คือแบบ คือแบบแนวแบบโจมตีเลยนะครับ ถ้าไม่สะใจมาช้าไปกดได้นะ เดี๋ยวมันจะมาเพิ่มนะ อันนี้หลุดไหม ไม่น่าหลุดนะ ตังพอละ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ เออ เอาระเบิดไว้ตรงนี้ฮะ เอาทหารมาถ่วงแล้วเอาระเบิดมา เอาลุกมาอยู่นี่ดีกว่า อันนี้ก็ปล่อยไปครับ ผมชอบเอาทหารมาถ่วงเวลาผมชอบ <laughs> นะ มันแบบมีเวลาที่เอาไว้ทำนู่นทำนี่เยอะดีนะ แล้วก็เดี๋ยวผมไปอัพโซนนี้ดีกว่า อย่างสังเกตนะศัตรูวิ่งกันมา เริ่มหลังๆก็เริ่มเยอะอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วถ้าสังเกตทหารเราเลือดหมดนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะออกมา ถ่วงไว้ละถ่วงไว้ถ่วงเวลาไป เนี่ยก็ให้ระเบิดเป็นตัวยิงครับ เราสามารถถ่วงได้สี่ตัวเพราะว่าลุกหนึ่งคนแล้วก็ทหารเราอีกสามคนสังเกตเห็นไหมครับ ก็เราให้ไอตัวป้อมเนี่ยยิงค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ การ combo แบบนี้ เอ่อ อัพป้อม เอ้ยเดี๋ยวผมเอาป้อมเพิ่มหรือว่าอะไรดี อืม อันนี้เดี๋ยวเน้น เอาป้อมไปอีกอันหนึ่งเผื่อมีคนหลุดนะ โอเค ไหนเดี๋ยวผมก็ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่แล้วกันนะ เนี่ย เป็นลูกกลมๆ <laughs> คือเกมนี้เร่งความเร็วไม่ได้ไม่รู้ทำไม อ่านี่มีศัตรูมาศัตรูที่ได้มาใหม่นะครับ เราจะเข้าไปสู่ในวิกิของเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหกสิบค่อยอัพนะ น่าจะเร่งความเร็วได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเร่งได้เมื่อไหร่นะครับ โหด่านนี้ชิวๆเลยอะ <laughs> คือผมแนะนำอ่ะเราเล่นด่านย่อยแต่ละด่านเนี่ย ให้ให้แบบว่าสัก normal หรือ hard จนกว่าเราจะไม่ไหวแล้วเราค่อยมาย้ายด่านนะฮะ จะทำให้ตัวละครเราเก่งดูเด็กผมเพิ่งมาด่านนี้ เป็นครั้งแรกคือแบบว่าสบายเลย คือลุกก็เลเวลเยอะแล้ว แล้วป้อมก็เลเวลเยอะแล้วนะ นะสังเกตนะไม่มีใครหลุดไปถึงป้อมนี้เลยนะอะไรไม่แน่อาจจะหลุดแล้วฮะรอบนี้ แล้วยิงไปยิง เนี่ยสังเกตนะทหารมันช่วยถ่วงเวลาได้เยอะครับผมชอบมาก เดี๋ยว wave สุดท้ายผมค่อยใช้ ulti นะ ulti ของลุกนะ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าจะหลุดก็ใช้ได้เลย ไม่หลุดหรอกเฮ้ยมีมอไซค์หลุดไหม อาจจะหลุดครับ ต้องพึ่งต้องพึ่งปาฏิหาริย์หลุดครับ เวนและไอ้นี่ก็ไม่ยิงด้วยนะกรรมจริงๆเดี๋ยวอาจจะหลุดอีกครับเดี๋ยวผมต้องอัพอะไรให้มันละนี่ละอัพป้อมโอ้โหตังค์ไม่พอครับ เดี๋ยวมันอาจจะหลุดอีกต้องเอาต้องลุกอะต้องให้ลุกไป ไปถ่วงเวลาก่อนนี่ครับลุกตอนนี้ผมเลเวลหกก็จะวิ่งเร็วนะ เรียบร้อยฮะ อ้าวเฮ้ยกำมันกลายเป็นทหารนี่เวนนี่นะครับถ้าเราเสียหัวใจหมดก็จะแพ้นะ ก็ต้องให้เหลือหัวใจเยอะๆถึงจะผ่านแบบสามดาวไปได้นะฮะ แย่จริงเลยเดี๋ยวก่อน อ่านี่ก็รัศมีจะกว้างขึ้นนะฮะ โอเค ผมตอนแรกว่าจะซื้อป้อมนี้ไม่ซื้อละ นะเพราะว่ามันมีไอ้มอเตอร์ไซค์มันหลุดนะฮะ แล้วก็ทหารถ้าอัปเกรดทหารเป็นไงอะ ทหาร ก็อ๋อจะเก่งขึ้นนะฮะก็ไม่นึกว่ามันจะออกมามากขึ้นถ้าออกมามากขึ้นนี่แจ่มเลยนะฮะออกมาถ่วงเวลา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอัพซื้อเลยนี่ นี่ wave สุดท้ายนะครับหกทับหกนี่เดี๋ยวดูนะไอตัวนี้คือยิงได้อย่างที่ผมบอก damage over time นะ ก็คือไม่ได้ยิงแรงแต่ว่าคอยตอดนะครับ wave สุดท้ายใช่ไหมลุกจัดการเลยครับ May the force be with you นี่ เสร็จหมดนะอ้าวยังมีอีกเวรกรรมไม่เป็นไรไม่น่าหลุดนะไอเฮียมอไซค์มาสองคันงานมาแล้วครับเอาลุกช่วยหน่อยลุกมา มาฟันมอไซค์ก่อนเลย คลิกได้ทีเดียวแล้วสั่งนะครับสั่งให้ลุกไปนะ วิ่งไม่ทันครับ ไม่โดนอ่ะต้อง แย่แล้วครับผมมาแย่แล้ว เออทหารช่วยกันหน่อยเออลุกเอ้ยลุกแล้ว ได้หนึ่งตัวครับ เรียบร้อยฮะแต่ว่ายังมีทหารอยู่ครับลุกจะไหวไหมไหวแค่ตัวเดียวครับอีกตัวหลุดเศร้าเลยครับผมอาจจะต้องมาวางแผนใหม่นะคือศัตรูมันเยอะก็จริงนะ เดี๋ยวผมต้องแบบ ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นเนี่ยได้แค่สองดาวเลยอ่าได้ achievement อีก <laughs> คือแรกๆก็อย่างเงี้ยแหละ achievement ผ่านเยอะนะ โอเคนะก็ระบบเบื้องต้นอ่านี่นี่นี่ได้ได้ได้นี่ได้โบนัสนะครับเป็นการสุ่มแล้วก็จะ level up ด้วยนี่เห็นไหม อ่าก็เลเวลอ้าวเวลไม่ up ครับแต่ว่า tower level up ครับก็จะเป็นเลเวลสาม ก็สามารถอัปเกรดได้นะนี่ผมก็แซงเพื่อนขึ้นมานะ ก็สามารถแจก energy ให้เพื่อนได้ด้วยนะโอเคเป็นไงกันบ้างฮะนี่คือเกม Star Wars Galaxy Defense นะฮะก็ คือเบื้องระบบเบื้องต้นมีเท่านี้นะฮะจุดประสงค์ของผมก็คือจะมาแนะนำเกมคร่าวๆนะฮะไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเล่นยันเลเวลร้อยแต่อย่างใดนะฮะก็ ขออนุญาตสรุปคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็ Star Wars อ่า Galactic Defense ก็จะเป็นแนวแบบเกม Defense นะฮะ Tower Defense นะจุดเด่นของเกมนี้ก็คือมีพวกเหล่าอัศวินเจไดกับอ่า Sith Lord นะครับเป็นจากซีรีส์ชื่อดังจาก Star Wars นะฮะก็สนุกดีนะเกมทำได้ค่อนข้างสมดุลนะฮะแล้วก็เอ่อถ้าที่ผมเล่นเนี่ยผมชอบนะ ถ้าเทียบกับ Tower Defense เกมอื่นๆนะครับมันอาจจะเพราะเป็นเพราะว่ามีเจไดด้วยแหละมั้งผมก็ชอบ Star Wars อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆ Star Wars นะฮะไม่ควรพลาดแล้วก็แฟนๆที่ชอบเล่นเกมแนว Defense นะฮะก็ลองมาเล่นระบบที่มันแปลกๆนะในเกมนี้ดูนะฮะว่าจะท้าทายมากแค่ไหนเอาสำหรับคลิปนี้นะ Shorty Bluejova กับผมต้องขอตาอ่ะขอลาไปก่อนนะเว้ยมึนเอาใหม่ไหม อ่าสำหรับคลิปนี้นะนาย Shorty Bluejova ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะฮะก็จะเป็นเกมอะไรนั้นก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับขอให้โชคดีครับบ๊ายบายครับ